ช่วงนี้นะคะจะพาไปดูความน่ารักค่ะของหนูน้อยนะคะ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสเต็งยะลาที่ปั่นจักรยานขาไถนะคะน่ารักมากๆเลยค่ะ หนูน้อยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสเต็งยะลานะคะ ปั่นจักรยานขาไถออกกำลังกาย ฝึกการทรงตัวสุดน่ารักค่ะ พาไปดูกิจกรรมน่ารักน่ารักนะคะของบรรดาหนูน้อยที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสเต็งยะลา หลังจากคุณครูได้นำนักเรียนทำกิจกรรมหน้าเสาธงร้องเพลงเคารพธงชาติ และสวดดูอาแล้ว ก็จะพาเด็กๆสวมใส่ชุดกีฬา เดินเป็นขบวนรถไฟสามัคคีเกาะเอวกับคุณครู ไปเข้าร่วมกิจกรรมการออกกำลังกายด้วยจักรยานขาไถ ซึ่งเป็นการฝึกหัดการทรงตัวให้กับเด็กๆ และทำให้ได้พัฒนากล้ามเนื้อ และการสั่งการร่างกายไปพร้อมๆกัน บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักสนุกสนานเป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆเป็นอย่างมาก โดยคณะครูและเจ้าหน้าที่ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสเต็งได้มีการจัดเตรียมจักรยานขาไถ หรือจักรยานทรงตัวจำนวน 5 คัน พร้อมทั้งอุปกรณ์ป้องกัน หมวกกันน็อก สนับเข่า สนับข้อมือ เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับเด็กๆ และเตรียมสนามโรยปูนขาวสำหรับลู่จักรยานค่ะ
คุณครูสุพรรณีดอมะผู้ครูชำนาญการศูนย์พัฒนาบ้านสเต็งบอกค่ะว่าสำหรับจักรยานขาไถนะคะเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อต้องการให้เด็กมีพัฒนาการ มีกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่แข็งแรงขึ้น ตลอดจนให้เด็กมีความพร้อมด้านการพัฒนาการครบทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ด้านร่างกาย สติปัญญา และอารมณ์ และก็ด้านสังคม อีกทั้งเป็นการฝึกวินัย การมีน้ำใจเป็นนักกีฬาเคารพกฎระเบียบกติกา มีความสามัคคี สามารถอยู่ร่วมกับเพื่อนได้ นอกจากนี้ทางศูนย์ยังมีกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนแบบบูรณาการ ในชั้นเรียนมี 5 กิจกรรมด้วยกัน ได้แก่กิจกรรมเคลื่อนไหว กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมเสรี และกิจกรรมเกณฑ์การศึกษาสำหรับเด็กอีกด้วย